หมดสองมีสองโหมดมีสองโหมด สองระบบสองระบบ โหมดแรกหมอบโหมดสองถีบ ฮะ โอเคครับผมนะก็ขอกล่าวสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนะ ก็คลิปนี้ก็อยู่ในช่องแสงไรเดอร์ขับนะ ก็วันนี้เราก็จะไปเอาไปเล่นเซลเหมือนเดิม แล้วก็ขออภัยในเสียงลมที่มันจะแรงนิดนึง ขออภัยในเสียงลมที่มันจะแรงและรุนแรงมากๆเนี่ย นะครับผมนะ ลงไปครับผม ก็เลยก็ต้อง เลยครับเจน โอ้ โอ้ no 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 ไปแล้วจ้า ไปแล้วจ้า โอ้ยเสียงแวบเลย ออกมาทำไม <laughs> โอ้น้ำมันหมดได้ไงครับเนี่ย โอ้ยน้ำมันหมดได้ไงครับเนี่ย
ผมว่าเก่งนั่นแหละตอนนี้ขี่ผ่านแต่แก้มองกันนะ เดี๋ยวเกียร์ยังวะ เดี๋ยวได้ใส่เกียร์ว่างก่อน แล้วลื่นอีกหน่อย
เดี๋ยว
ไอ้เหี้ยได้ทำคลิปใหม่เลยได้คอนเทนต์เลย
คอนเทนต์ยูรถน้ำมันหมดนะเพื่อน โอ้ยน้ำมันหมดเลยตอนนี้ คุณรู้สึกยังไงบ้างครับกับน้ำมันหมด
ก็เท่นะครับ เราต้องขึ้นดอยด้วยนะครับ
ประเด็นคือยูขึ้นดอยนะเพื่อน น้ำมันหมด เอ๊ะแล้วก็จะยูน้ำมันหมด โอ้ โอ้โหขึ้นดอย
ว่าจะเติมน้ำมันลืมเฉยเลย
แล้วประเด็นคือหมอบมาด้วย หมอบสวนหมอบสวน โอ้ยน้ำมันหมด น้ำมันหมดได้ไงครับเนี่ย เอ้ย
มันจะลื่นไปไหนเนี่ย
<laughs> ล้อลื่นจัด ช่วยครับ
ว่าแล้วน้ำมันแย่แล้วนะ
เกมจนได้
ประเด็นคือเดินเกียร์หมอบเดินเกียร์หมอบ
<laughs> หมอบอย่างเดียวอ่ะ โอ้
จะบิดกระเล่งให้อย่างวะ
<laughs> เออมันจะได้แรงไง
โชคดีนะที่ล้อลื่น
<laughs>
ไปต่อไปกัน
นี่แหละโหมดสองมีสองโหมดมีสองโหมด
สองระบบสอง
สองระบบสองระบบ โหมดแรกหมอบโหมดสองถีบ โอ้งูโอ้ย
บอกทำไม ตั้งไอ้ฟังเอาก็มาคนเดียวเว้ย
เออ โอ้
แต่เส้นตรงแบบเนี้ยได้แค่ลองก็
<laughs> เส้นตรงนู้นอ่ะที่ข้ามเนินไปนะได้
ที่กูลังรอไปรอน่ะ
เออนั่นแหละได้ อ่ะโอเคเพื่อนแล้วก็วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะ ก็ได้ทีกันยาวๆไปก็คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม ไปละบ๊ายบาย